สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ก็วันนี้นะคะก็หน้าแน่นมาก วันนี้แต่งหน้าแน่นขนาดนี้ไม่อยากเสียเวลาก็เลยมารีวิวเป็น cleansing ละกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะล้างหน้านอนแล้ว วันนี้ก็เลยจะมารีวิว cleansing ที่ตอนนี้นะคะ ตู่ก็ได้ทดลองใช้มาหมดขวดแล้ว คือตัวนี้เลย Freya Freya นี่หลายๆคนอาจจะไม่รู้อาจจะคุ้นชื่ออันเนี้ยเฟรยาคือชื่อของเทพีนะ เป็นเทพีแห่งความรักนะคะ แล้วก็แบบมีความงาม มีผมสีทองอะไรอย่างเงี้ย แล้วคือแบบสวยอะนางสวยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะอย่างแรกที่เราเห็นเนี่ยคือแพ็กเกจของเขาเนี่ยมันดูไฮโซมาก เขาจะมีไอตัวนี้มาด้วย เป็นตัวปิดนะคะ นี่ อันนี้จะสามารถถอดออกมาได้นะคะ ก็คือมันจะไม่ กระชากออกมานะคะ แล้วถ้าเกิดใครสงสัยว่าถ้าเกิดเราทำอันนี้หาย แล้วเวลาที่เราพกไปต่างจังหวัดตัวปั๊มมันจะกดลงไปเองไหมนะคะ บอกเลยว่าไม่ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีแบบสามารถเปลี่ยนได้สองด้านก็คือกึ๊กกึ๊ก อ๋อด้านเนี้ยก็คือยังกดได้อยู่ แต่ถ้าเกิดเป็นด้านเนี้ยเราจะกดมันไม่ได้เห็นไหม แล้วก็ตัวนี้นะคะเขาเป็น Double Cleansing Water S100 นะคะ ก็คือจะเป็นน้ำแร่ประจุลบบวกกับ micellar นะคะ ตัวนี้มันเหมือนกับว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เขาทำให้น้ำแร่กลายเป็นน้ำแร่ที่จะสามารถที่จะ ล้างเครื่องสำอางออกได้ มันก็จะอ่อนโยนต่อผิวเราอะไรเงี้ย มันใครที่แพ้ง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะแบบว่าดักจับฝุ่นละอองได้นะคะ ที่เป็นมลภาวะต่างๆนะคะ ไม่ให้มันเข้ามาในหน้าของเรา และยังสามารถที่จะผลักเครื่องสำอางบนใบหน้าของเรานะที่มันเป็นประจุลบเหมือนกันเนี่ยให้มันออกมาง่ายมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเวลาที่แบบว่าเราเช็ดด้วยสำลีอะไรเงี้ยมันก็จะออกมาง่าย คือมันช่วยในเรื่องของสิวด้วยนะ ก็คือแบบว่าใครที่เป็นสิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะจ๊ะเขาแบบว่าสามารถบำรุงได้นะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของสาหร่ายหิมะแดงนะคะ ซึ่งประโยชน์ของมันนะคะก็คือการป้องกันนะคะ แล้วก็ทำลายอนุมูลอิสระนะคะที่เกิดจาก antioxidant นั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วยกระชับผิวนะคะให้มันเรียบเนียนขึ้นริ้วรอยอะไรมันจะเต่งตึงขึ้นนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะปกป้องผิวของเราจากรังสี UV ได้ด้วย แล้วก็สามารถฟื้นฟูผิวนะคะ ให้มันแบบว่าไม่ร่วงโรยก่อนวัยอันควรอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกจุดด่างดำก็สามารถที่จะเขาก็จะเข้ามาบำรุงนะคะ ต่อไปนะคะส่วนผสมที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวตู่จะมาพูดทีละตัวเลยนะ ตัวเนี้ยเขามีส่วนผสมเยอะมาก และข้างหลังเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นและภาษาอังกฤษ ซึ่งตู่ก็ไปได้สืบค้นมานะคะ ก็ได้รู้ว่าเขามีส่วนผสมของดอกคอมเฟรนเองตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยปกป้องผิวของเราจากการระคายเคืองนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวของเราจากแสงแดด ต่อไปนะคะคือ hyaluronic นั่นเองตัวนี้นะคะ ก็จะไปช่วยซ่อมแซมผิวของเราที่มันพังเนี่ยให้กลับมาดีขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็ส่วนผสมต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนผสมที่มาจากผัก 3 ชนิดนะคะ มีส่วนผสมของผักด้วยเป็นผักใบเขียวนะคะ อย่างแรกก็คือ chicory นะคะ celery แล้วก็บรอกโคลีนั่นเองค่ะ ซึ่ง3ตัวนี้นะคะก็จะช่วยปรับความสมดุลของผิวหน้าของเรา แล้วก็ช่วยควบคุมความมันนะคะ ที่มันเป็นสาเหตุจากการเกิดสิวนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ amino acid complex นั่นเอง หรือว่าจะเรียกกันง่ายๆว่าคือกรดอะมิโนนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยแบบว่าบำรุงแล้วก็ความชุ่มชื้นนะคะ เวลาใช้เนี่ยนะผิวหน้าของเรามันก็จะรู้สึกนุ่มขึ้นอะไรอย่างนี้ และอย่างสุดท้ายนะคะก็คือ lecithin aqua นั่นเอง ตัวนี้นะก็จะมาช่วยในเรื่องของแบบว่าชะลอริ้วรอยก่อนวัยอันควรอะไรอย่างเงี้ย โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเช็ดหน้าให้กับทุกคนได้ดูนะคะ เราจะกดออกมานะคะให้ ทั่วสำลีนะคะ ทาไปแล้วก็ ค่อยๆเช็ดออกชึบ นี่อันนี้คือตรงบริเวณนี้ที่ตุกกดลงไปบนใบหน้า ถือว่าก็รองพื้นก็อ่อนกว่าใบแรกเยอะนะ ราคาปกติเนี่ย590 บาทนะคะแต่ว่าถ้าเกิดมีโปรโมชั่นเนี่ยนะเขาก็จะขายเพียงแค่490 บาทแถมฟรีสำลีเกรดพรีเมียมด้วยจริงๆอ่ะตู่ได้สำลีมานะแต่ว่าตู่ใช้ของเขาหมดแล้ว
Thanks for asking.
โอเคค่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ไปทำการเช็ดหน้าเช็ดตาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะด้วยเจ้าเฟรยาตัวนี้นั่นเองนะคะก็สะอาดหมดจดเห็นรอยสิวไปหมดแล้ว <laughs> คือบอกว่าเห็นความจริงบนใบหน้าของเราแล้วนะคะก็ใครที่สนใจนะคะก็สามารถหาซื้อได้นะคะตามร้านขายแบบว่าพวกเครื่องสำอางทั่วไปนี่มีเยอะมากมายนะคะก็หาซื้อง่ายราคาถูกด้วยราคาไม่แพงมากเกินไปทุกคนสามารถจับต้องได้นะจ๊ะหวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับคลิปนี้นะคะไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
See, can't get too much of a good thing.
ถ้าเกิดใครที่อยากจะดู how to ลุคนี้นะก็มีนะ